เอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง bew pakorn กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้นะครับต่อจากคลิปที่เราลงรีวิวไคโดไปนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยตัวจักรพรรดิในวันพีซเนี่ยก็มากันเกือบครบแล้วนะเว้ยดูสิครับมีจักรพรรดิลูฟี่ด้วยนะอันนี้คือเรานับกันไปเองนะครับว่าเป็นจักรพรรดิอีกคนหนึ่งแล้วกันนะครับก็คือมีหนวดดำมีหนวดขาวนะครับแล้วก็มีไคโดนะครับก็ที่ขาดก็คือมีบิ๊กมัมกับแชงคูดนั่นเองนะครับก็คาดว่าน่าจะมานะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับผมก็จะพาจักรพรรดิทั้ง4คนนะครับแล้วก็จักรพรรดิทิพย์นะครับก็คือลูฟี่นั่นเองนะครับไปลง Infinity ดูนะครับแล้วเรามาดูกันว่าในการ์ตูนเนี่ยมันโหดจัดๆโหดสัสๆเลยนะครับสำหรับพวก4จักรพรรดิเนี่ยแล้วใน All Star เนี่ยนะครับพวก4จักรพรรดิเนี่ยจะไปกันได้กี่ wave นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันละกันนะครับไปกันเลย
ผมจะปกป้องเนซึโกะจังเอง
ร้านเซนิสึสโตมีบริการรับกดเพชร All Star Tower Defense Rate 8 รับกดผลปีศาจ map Blox Fruits หรือว่ารับกด game pass map อื่นๆ rate 8 เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ยังมีบริการขาย ID รับฟาร์ม map ต่างๆใครที่สนใจใช้บริการนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง bew pakorn ด้วยเผื่อได้รับส่วนลดนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม Robux นะครับผมขอแนะนำร้านบันนี่บัคนะครับมีบริการเติม Robux rate 5 ถึง 8.5 นะครับยิ่งเติมเยอะยิ่งถูกนะครับทุกคนลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง bew pakorn ด้วยนะ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกผมขอแนะนำร้าน Majestic Shop นะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Cookie Run Kingdom เกม 7 บาป Genshin Impact หรือว่าเกมอื่นๆนะครับถูกกว่าเติมเองแน่นอนลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับแต่ว่าผมถอดเออร์วินออกดีกว่าวะเพราะว่าถ้าเราใส่เออร์วินเข้าไปเดี๋ยวมันจะเป็นการโกงนะครับ buff damage นะ ผมจะใส่เป็นมีฮอกเข้าไปแล้วกันนะครับก็มีฮอกก็ถือว่าเป็นอีกบุคคลหนึ่งนะครับที่ระดับอยู่เกือบเท่า4จักรพรรดิเลยนะครับใช่ปะวะ <laughs> ก็ถือว่าสู้กับ4จักรพรรดิได้เหรอสบายสบายนะครับใช้เป็นมีฮอกแล้วกันเพราะว่าเรายังขาดตัวตีตัวแอร์อยู่พอดีเลยนะครับไปเจอกันในด่านเลยแล้วกันครับปะเอาละครับในเมื่อเราเลือกใช้4จักรพรรดินะครับเราก็มากันที่ด่าน ADS Lobby แล้วกันนะครับทุกคนมันถึงจะเหมาะนะครับมันถึงจะแบบว่าเข้าธีมนะครับ <laughs> เข้าธีม4จักรพรรดิกับเข้าธีมวันพีซนะครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะเก็บเงินก่อนแล้วกันนะครับพอผมเก็บตังค์แล้วก็ตอนค่อยๆวางตัวแล้วก็ค่อยๆรีคุยกันไปนะครับทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมก็จะปล่อยมอนพวกนี้นะครับวิ่งเข้าไปเลยเพราะว่าเลือดมันก็แค่41นะครับป้อมเราก็500กว่าผมก็เลยคิดว่าปล่อยไปเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราอัพบูมากันก่อนเพื่อที่เราจะได้เร่งหาตังค์นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเว้ยด่านนี้ที่ผมเพิ่งรู้ครับนั่นก็คือว่าเขาเอาตรงนี้มากั้นไว้ว่ะปกติคือมันจะต้องเป็นที่วางตัวแบบตัวตีพื้นนะครับแต่ตอนนี้คือเขาเอาไอเนี่ยมาตั้งนะครับเอาให้น่าจะให้วางตัวตีบนนะครับทุกคนโอเคแต่ตอนนี้ขอเก็บตังค์ให้ครบ650ก่อนแล้วกันเชื่อคาคาชิก็ไปเหรอเนี่ยคาคาชิก็ต้องปล่อยโอเคก็ได้อยู่ครับยังไหวอยู่เดี๋ยวเรารอฆ่าไททันแล้วกันเจ้าไททันลิงนะครับเดี๋ยวผมจะใช้พ่อหนวดขาวนะครับเป็นคนแรกในการจัดการนี่เจอพ่อหนวดขาวหน่อยเป็นไงเล่า พวกไททันลิงโหมีตัววิ่งมาด้วยวะแย่แล้วตีตัววิ่งทันปะเนี่ยพ่อหนวดขาวปิ้งโอ้โหตีได้ตัวเดียวผมว่าผมต้องอัพพ่อหนวดขาวแล้ววะถ้าไม่อัพพ่อหนวดขาวน่าจะไม่ไหวนะครับโอ้โหโกคูมาแล้วต้องอัพพ่อหนวดขาวให้แบบ AOE ทั้งวงก่อนนะครับถึงจะไหวนะโอเคพ่อหนวดขาวก็ได้เป็นตัวแรกนะครับที่ได้รับเลือกนะได้รับเลือกให้เป็นตัวรับนะครับทุบเข้าไปทุบเข้าไปทุบอย่างเดียวแล้วก็ปึ๊บยังไม่ AOE ทั้งวงอีกเหรอโอ้โหตัง 2,500 ก็เราจะได้ AOE ทั้งวงแย่ละอย่าบอกนะว่าทีมนี้จะไม่สามารถรับตอนแรกได้เนี่ยฮะคือถ้าผมใช้ไคโดก็คงรับได้แล้วมั้งตอนนี้ผมลืมไปว่าพ่อหนวดขาวเขาใช้ตังเยอะครับแต่เท่าที่ดูตอนนี้ก็ไหวอยู่นะไหวอยู่แต่ผมรู้สึกว่าไม่ไหวว่ะผมว่าผมต้องเอาไคโดมาวางตรงนี้ว่ะทุกคนอัพไคโดน่าจะดีกว่านะว่านะเนี่ยเพราะว่าไคโดมันตีกว้างไงแล้วก็ไคโดเนี่ยตีไวกว่าพ่อหนวดขาวนะครับโอเคอัพไคโดโอ้โหค่อนข้างที่จะวุ่นวายนิดนึงนะครับเฮ้ยไคโดเอาอยู่ถ้าไคโดเอาอยู่แบบนี้ผมก็จะอัพบูมาเลยแล้วกันอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมเห็นนะปัญหาของด่านนี้ก็คือมันไม่มีที่วางตัวว่ะคือหลังจากที่เขาเอาตัวเนี้ยมาวางกั้นไว้เนี่ยผมรู้สึกว่าที่วางตัวมันน้อยลงครับเราควรที่จะวางหนวดขาวได้ในนี้อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือเราไม่ได้ใช้ตัวตีแอร์เยอะไงเราใช้แค่มีฮอกตัวเดียวนะครับมันก็เลยแบบของขวางเราหน่อยนิดนึงนะไม่เป็นไรผมคิดว่าผมน่าจะต้องอัพไคโดละคืออัพไคโดให้เป็นขั้นสุดท้ายเลยแล้วกันให้มันตีไปข้างหน้านะทุกคนเดี๋ยวรอตังแป๊บนึงโอเคตังมาแล้วเราก็ตีไปเลยปรับลาดเลยครับปรับลาดให้ไคโดตีข้างหน้านะครับแล้วก็มาอัพบูมา ตอนนี้ตีไปข้างหน้าไกลพอสมควรนะครับก็ถือว่าเป็นตัวดักเอ้าปรับลาดแล้วนี่เพื่อนหันมาตีทำไมวะอ๋อพวกนี้มันยังไม่เข้าวงลืมมันก็เลยหันมาตีแป๊บนึงโอเคตอนนี้ผมก็วางมีฮอกลงไปนะครับเพราะว่า wave 13เนี่ยตัวแอร์เริ่มมาแล้วนะครับเราจะต้องวางมีฮอกป้องกันไว้นะครับเพื่อไม่ให้ตัวแอร์มันผ่านไปได้นะตอนนี้ไคโดกับพ่นหนวดขาวไม่สามารถตีตัวแอร์ได้โอเคมีฮอกตีสั้นๆผู้น่ารักเดี๋ยวระหว่างนี้นะครับผมวางมีฮอกเสร็จแล้วผมว่าเราก็น่าจะเอาอยู่แล้วก็วางบูม่าให้เสร็จก่อนนะครับแล้วค่อยวางตัวอื่นนะโอเคครับตอนนี้บูม่าผมก็ครบแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมขอออกแบบก่อนละกันออกแบบจุดวางหนวดดำก่อนแล้วกันนะครับผมคิดว่าผมน่าจะต้องวางหนวดดำที่ข้างหน้าเลยนะครับโอเคผมจะต้อนรับนะครับใช้หนวดดำเนี่ยต้อนรับไปเลยให้หนวดดำทุบไปข้างหน้าเลยนะครับปรับลาดนี่แล้วก็เราก็มาวางตรงนี้อีกสักตัวหนึ่งนะครับ เพื่อให้ทุกตัวเนี่ยติดสถานะหนวดดำเว้ยโอเคตัวนี้ก็ปรับลาดแล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะอีกสักตัวหนึ่งนะครับปรับลาดเหมือนกันหนวดดำจะทำ damage ทันป่าวะเนี่ยโอเคตรงนั้นก็ปรับลาดแล้วตรงนี้ก็เราก็จะปรับลาดเหมือนกันนะครับจริงๆเราควรจะต้องเน้นตั้งแต่ข้างหน้าเนี่ยแหละก็คือเส้นเนี้ยเราจะต้องตีมอนให้ติดสถานะทุกตัวนะครับเพื่อที่เข้าไปข้างในเนี่ยมอนจะได้วิ่งช้าลงนะแล้วผมว่าเอาตรงนี้อีกสักตัวตัวนี้เดี๋ยวลองใช้เป็นตัวสุดท้ายไม่รู้ว่ามันจะไหวหรือเปล่านะผมกลัวแบบว่าตัววิ่งมาแล้วเรารับไม่ไหวอ่ะกลัวหนวดดำมันตีไม่ทันเลยเดี๋ยวลองวางหนวดดำไว้ทุกที่แล้วกันนะครับนี่ ให้มันทำ damage ต่างกัน ประมาณนี้จะโดนทุกตัวหรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกันนะแต่เป็นว่าเราได้ดักแล้วโอเคประมาณนี้ หนวดดำเรากี่ตัวแล้ววะ1 2 3 4 5 6 7 ตัวเหรอถ้ามันไม่ไหวจริงๆจริงๆผมไม่อยากให้มันมาถึงตรงนี้ทุกคนแต่ว่าถือว่าตรงนี้เป็นตัวเก็บตกแล้วกันตัวสุดท้ายนะครับเผื่อไม่ไหวนะโอเคเซตหนวดดำผมก็จะวางประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ปรับให้หนวดดำตีหน้าอย่างเดียวนะครับก็คือตีลาดอย่างเดียวไล่ step ไปน่าจะไหวนะขอให้ไหวเถอะหนวดดำทั้ง8ตัวโอเคแล้วทีนี้นะครับผมก็หาที่วางให้กับไคโดก่อนซึ่งไคโดก็ควรจะต้องวางแนวตรงโอเคครับทุกคนจุดวางไคโดผมก็ได้มาประมาณนี้ก็คือไคโดเนี่ยมันจะต้องวางให้มันตีตรงเว้ยให้มันตีมาอย่างเงี้ยมันจะได้ตีคุ้มถ้าเกิดว่าเราไปวางทางเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยถ้าไปวางทางเลี้ยวอย่างนี้มันจะต้องหันตีมันจะไม่คุ้มเท่าไหร่การปรับของผมก็คือจะให้ไคโดเนี่ยปรับลาดกันทุกตัวเลยเพราะว่าเน้นตีตรงอย่างเดียวถ้าหลุดมาผมจะใช้เป็นหนวดขาวเป็นตัวรับศึกนะโอเคเนี่ยปรับลาดกันหมดแล้วนะไหนดูตัวข้างหน้าดิเช็คโอเคไคโดปรับลาดกันเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคต่อไปผมก็จะอัพหนวดขาวให้เต็มนี่หนวดขาวตอนนี้ AOE ทั้งวงคือถ้ามีตัวหลุดมาได้เราก็จะใช้เป็นหนวดขาวในการจัดการนะ นี่ครับแล้วเรายังเหลือลูฟี่อีกนะเว้ยจักรพรรดิลูฟี่เรายังไม่ได้ลงเลยนะตัวเนี้ยหนวดขาวเราก็สามารถเข้าไปอยู่ตรงในซอกในหลืบนี้ได้นะครับโอเคเนี่ยหนวดขาวสามารถตีได้ทั้งวงถือว่าโอเคนะปึ๊บปึ๊บก็คือวิ่งมานี่มานี่มานี่ก็โดน damage จากหนวดขาวน่าจะได้แหละแต่ว่าปัญหาคือการที่เราหนวดขาวไว้ในซอกหลืบแบบนี้นะครับเวลาที่เราจะกด skill คลื่นน้ำทะเลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากแต่ไม่เป็นไร damage ก็คงไม่ได้จัดจ้านอะไรมากเดี๋ยวผมลองกดดูดิปึ๊บ นี่เยสพ่นหัวขาวทุบพื้นครับทุบลงไปที่พื้นพื้นร้าวไปหมดเลยแล้วก็จะเกิดคลื่นน้ำออกมานะโอ้โหเลือด 8,500 ถือว่าใช้ได้อยู่นะสามารถรับ wave ประมาณ30ได้สบายๆนะครับแต่ตอนนี้คือมอนยังมาไม่ได้เลยเราก็เก็บตังค์ต่อไปนะครับต่อไปผมก็จะต้องอัพมีฮอกให้ตันสักตัวก่อนแล้วกันเพราะว่าเผื่อตัวแอร์มาในรอบหลังนะครับมีฮอกจะไม่ไหวเอานะนี่ผมคิดว่ามีฮอกน่าจะเป็นตัวที่เกรียนที่สุดนะครับใน map นี้เพราะว่ามีฮอกมันตีตรงไงมอนวิ่งมาปุ๊บเนี่ยโหเข้ามีฮอกหมดเลยนะครับทำ damage แต่ละทีคือสุดจัดประหลัดบอกนะครับแล้วก็มีฮอกผมก็จะปรับลาดครับปรับลาดไปเลยถ้ามันมีตัวหลุดเราก็ต้องทำใจนะครับยอมรับเราต้องไม่ให้มันหลุดนี่อัพไปเลยมีฮอกเซอร์จุดนี้ก็น่าจะวางได้6ตัวนะการวางตัวละครเราให้มันประหยัดพื้นที่ที่สุดตาลายวะมองไม่เห็นวะมันชิดกันเกินวะทุกคนโอเคค่อยๆวางครับค่อยๆวางมีฮอกเดี๋ยววางแค่นี้ก่อนแล้วกันแล้วก็ต่อไปนะครับท่านจักรพรรดิลูฟี่ผมก็จะเอาท่านจักรพรรดิลูฟี่มาวางไว้ตรงนี้แล้วกันเพราะว่าให้เป็นตัวแบบเก็บตกนะครับนี่เก็บตกตัวละครที่เหลือถ้าใครแบบวิ่งเหลือรอดมานะเราก็จะใช้ลูฟี่จัดการในโค้งสุดท้ายนะแน่เฮ้ยจริงๆลูฟี่โหดกว่าไคโดมั้งเนี่ยเฮ้ยไม่ว่ะเพราะว่า ลูฟี่เนี่ยวง 50 แล้วก็ทำ damage ทุก 6 วิ damage ถึงจะแรงกว่าแต่ว่าไคโดเนี่ยทำ damage เร็วกว่านะครับจักรพรรดิลูฟี่บางทีตรงนี้แม่งก็ขวางไปว่ะจากที่ลูฟี่จะทำ damage ได้เยอะๆมันก็ทำไม่ได้หรือว่าเราต้องวางลูฟี่ไว้ข้างหน้าดีวะทุกคนเนี่ยตรงนี้อาจจะดีกว่าปะเก็บตกไว้แค่นั้นอ่ะสักกี่ตัวนะ6ตัวแล้วนอกนั้นก็คือเรามาไว้ตรงนี้ดีกว่านี่เน้นทำ damage ข้างหน้าไปเลยจัดไป ตรงนี้ก็ลาดละกันแล้วตรงนี้ก็ลาดเหมือนกันตรงนี้ก็คือให้ลูฟี่หันตีข้างหลังด้วยนะครับเพราะว่าเป็นตัวเก็บตกนะผมรู้สึกกระตุกแล้วว่ะเดี๋ยวผมขอปิดเอฟเฟกต์ก่อนแล้วกันโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็วางตัวละครน่าจะครบทุกตัวแล้วนะครับที่ wave 38เนี่ยก็คือผมรอและรอตึงแค่นั้นพอนะก็คือตอนนี้มีฮอกผมก็ปรับเป็น last กันให้หมดเลย first ไม่ต้องจัดไปนะครับก็คือให้มีฮอกตีไปข้างหน้าอย่างเดียวครับทำ damage ข้างหน้าอย่างเดียวนอกนั้นก็ไม่ต้องสนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าช่วงตึงๆจะเป็น wave เท่าไหร่ตอนที่มอนสามารถผ่านด่านผ่านประตูนี้มาได้จะเป็น wave เท่าไหร่มาดูกันโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับที่ wave 42ก็เริ่มมีมอนที่แบบว่าวิ่งผ่านเข้ามาในประตูจนถึง วงของหนวดขาวแล้วเพราะว่าพ่อหนวดขาวเวลาแกทำ damage นะครับแกจะสร้างคลื่นสึนามิมาด้วยนะเป็นคลื่นเล็กๆนะครับแต่ว่าเลือดอาจจะไม่เยอะเท่า skill กดนะแต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่าผมกด skill พ่อหนวดขาวเลยแล้วกันเพราะว่ามอนมันเริ่มที่จะเข้ามาได้แล้วนะกด skill เรียกคลื่นสึนามิมาก่อนคลื่นสึนามิจะได้ช่วยเรารึบรึบรึบโอ้โหคลิกไม่โดนตัวพ่อหนวดขาวเลยอ่ะนี่ครับคลื่นสึนามิมาแล้วหวังว่าจะช่วยเราได้นิดหน่อยหวังว่าจะช่วยปัดเป่าพวกมอนออกไปจากตรงนี้ได้เฮ้ยเริ่มมากันแล้วว่ะเริ่มเข้ามากันแล้วครับตอนนี้ลูฟี่น่าจะทำ damage กันหนักๆเลยนะครับแถวนี้เพราะว่ามอนเริ่มเตื่อยแล้วเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นทางตรงเว้ยเอ้า ตัวแอร์มาได้ไงเนี่ยถ้าตัวแอร์มาแบบนี้เราต้องปรับใหม่ว่ะปรับเป็น first ก็คือให้มีฮอกมันตีตามตัวแอร์ไปนะครับแย่ละโอ้ทันปะนั่นน่ะทันปะน่ะทันปะน่ะทันปะน่ะเท่าไหร่โอ้โห ไม่ทันเรียบร้อยครับตายเพราะตัวแอร์ว่ะ wave เท่าไหร่วะน่าจะ wave 44ป่ะทุกคนมีฮอกคนเดียวเอาไม่อยู่ครับฆ่าตัวแอร์ไม่ได้ครับโธ่ตัวข้างล่างเรายังสบายอยู่เลยโอเคแล้วครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการพา4จักรพรรดิมาลง Infinity นะก็สรุปว่าน่าจะ wave เท่าไหร่วะเดี๋ยวดูตรงภารกิจดีกว่าเอ้าไม่เห็น <laughs> โทษทีไม่เห็นว่ะโอเคก็ประมาณ44 wave เนื่องจากว่าตัวแอร์มันเข้านะครับปัญหาคือ4จักรพรรดิเราเนี่ยไม่มีใครที่ตีตัวแอร์ได้เลยก็คือมีฮอกเอาไม่อยู่นะนั่นแหละครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับพา4จักรพรรดิมาลง Infinity โอเควันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณทุกคนมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่อง bew pakorn ด้วยนะครับผมไปละเจอกันไอ้นี่ก็ป่วนกูจังเลยไปละ